ครับก็วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการสร้างห้องเรียนนะครับในโปรแกรม Google Classroom นะครับขั้นตอนแรกเราไปเปิดที่แอป Google Classroom ได้เลยครับ กดโปรแกรมเข้าไปครับ ก่อนที่เราจะสร้างห้องเรียนนะครับ ให้เรามั่นใจก่อนว่าห้องที่เราจะสร้างเนี่ยสร้างโดยบัญชีของตัวเองหรือว่าบัญชีของโรงเรียนนะครับให้เรากดตรวจสอบที่ข้างบนนะครับ โอเคครับ บัญชีข้างบน ibrahim dot k at tvm dot ac dot th นะครับ ตอนนี้แปลว่าบัญชีนี้เป็นบัญชีของโรงเรียนถูกต้องแล้วนะครับ ก็คือบัญชีที่เรากำลังใช้อยู่ก็คือบัญชีที่อยู่ด้านบนสุดนะครับ แต่ถ้าสลับกันนะครับ เราก็ให้เลือกบัญชีที่เราใช้อยู่นะครับ ก็คือสมมติ ibrahim dot k อยู่ข้างล่างให้เรากดที่ ibrahim dot k ข้างล่างมันก็จะไม่ขึ้นไปอยู่ข้างบนอัตโนมัตินะครับ โอเคครับ ตอนนี้บัญชีเราเป็นของโรงเรียนแล้วนะครับ เราเลือกที่ปุ่มบวกนะครับ สังเกตที่มุมขวานะครับ จะมีปุ่มบวกอยู่นะครับ อันนี้คือปุ่มสำหรับเพิ่มชั้นเรียนนี่เองครับ ผมกดครับ แล้วก็จะมี สอง เมนูก็คือสร้างชั้นเรียนกับเข้าร่วมชั้นเรียนนะครับ ให้เรากดเลือกสร้างชั้นเรียนนะครับ เพื่อสร้างชั้นเรียนให้กับนักเรียนเข้าร่วมต่อไปครับ กดสร้างชั้นเรียนนะครับ แล้วก็จะมี field อยู่ สี่ field นะครับที่โผล่ขึ้นมานะครับ ให้เราใส่ทั้งหมดเขาบังคับอยู่แค่หนึ่ง field ก็คือชื่อชั้นเรียนนะครับ ทีนี้ผมใส่เป็นว่ามหนึ่งนะครับ สมมติผมตั้งชื่อห้องว่ามหนึ่งทับหนึ่งชาชาคณิตศาสตร์หลักศาสตร์หลักนะครับ ก็สมมุติถ้าใครมีมีหมายเลขรหัสวิชาก็ระบุตรงที่เรื่องได้เลยครับ โอเคครับ หรือว่าถ้าที่ห้องก็ได้ครับ แล้วแต่ครับว่าเราจะบันทึกตรงไหนนะครับ รอสักครู่นะครับ ระหว่างที่ระบบทำการสร้างห้องนะครับ โดยที่ห้องของเราชื่อว่ามหนึ่งทับหนึ่งคณิตศาสตร์หลักนะครับ พอสร้างเสร็จแล้วครับ ก็จะเจอหน้านี้นะครับ ระบบก็จะหมุนมาที่หน้านี้เป็นหน้าเริ่มต้นนะครับ เป็นหน้าไทม์ไลน์ที่ชื่อว่า Stream ครับ สังเกตนะครับตรงที่เมนูข้างล่างนะครับ จะมีอยู่ สาม เมนูหลักนั่นคือ Stream นะครับ แล้วก็งานของชั้นเรียน แล้วก็ผู้คนนะครับ เมนูของ Stream ก็คือเป็นเมนูสำหรับ ไทม์ไลน์นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ Facebook ก็คือไทม์ไลน์ของ Facebook ของกลุ่มนี้นี่เองนะครับ แล้วก็ส่วนของงานชั้นเรียน งานชั้นเรียนนั่นคือหมายถึงงานหรือว่าเนื้อหาต่างๆ ที่ทางครูผู้สอนได้อัปโหลดไว้หรือว่าได้สร้างไว้นะครับ แล้วก็เมนูที่สามนั่นคือผู้คนนะครับ คือมีหมวดครูแล้วก็หมวดนักเรียน เราสามารถเชิญผู้คนจากหมวดนี้ได้นะครับ ด้วยอีเมลนะครับ หรือว่าเราจะเชิญผู้คนด้วย ลิงก์หรือว่าด้วยรหัสของห้องเรียนก็ได้เช่นกันนะครับ ให้เราเลือกไปที่ stream อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถึงหน้า stream แล้วนะครับ ตรงนี้ให้เราสังเกตที่มุมขวาบนนะครับ จะมีรูปเฟืองอยู่นะครับ ทีนี้ ให้เราทำการคลิกที่รูปเฟืองนะครับ เพื่อดูการตั้งค่าหรือว่าภาพรวมของห้องนะครับ ห้องวิชาม หนึ่ง คณิตศาสตร์หลักนะครับ อ่าทีนี้เราจะเห็นว่าจะมีอยู่คำว่าเกี่ยวกับนะครับ เกี่ยวกับชื่อวิชานะครับม หนึ่งทับหนึ่งคณิตศาสตร์หลักคำอธิบายเราก็อธิบายว่าเป็นวิชาเกี่ยวกับอะไร หรือว่าเป็นหัวของห้องไหนแบบไหนนะครับคำอธิบายหัวข้อมีหัวข้อไหมนะครับ แล้วก็ห้องนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะเป็นข้อมูลทั่วไปนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ ก็จะมีส่วนของรหัสชั้นเรียนนะครับ อันนี้คือรหัสที่เรา สร้างเมื่อกี้แล้วก็จะมีแต่ละห้องก็จะมีรหัสของตัวเองนะครับ ทีนี้ให้เราเอารหัสตอนนี้แหละครับ ไปแจกกับนักเรียนหรือว่าคนที่จะเรียนนะครับ สมมติตอนนี้มีคือ G E A O แล้วก็ เจ็ด M Y นะครับ ให้เราก็ copy รหัสนี้ไปให้นักเรียนเพื่อให้นักเรียนสามารถเข้าห้องเรียนนี้โดยผ่านรหัสนะครับ หรืออีกทางหนึ่งก็คือเป็นการเชิญด้วยลิงก์นะครับ แต่ว่าแนะนำก็คือให้เชิญด้วย ให้รหัสกับนักเรียนนะครับ เป็นเลข อักขระหกตัวถึงเจ็ดตัวนะครับ ต่อไปครับเป็นลิงก์วิดีโอ Meet นะครับลิงก์วิดีโอ Meet เป็นลิงก์สำหรับที่เราจะใช้วิดีโอคอลเรียนร่วมกันนะครับ ก็ตอนนี้โดยค่าเบื้องต้นเนี่ยลิงก์วิดีโอคอลจะไม่ถูกเปิด นะครับ ให้เราทำการเลือกคลิกที่ลิงก์นะครับ แล้วก็ ลิงก์วิดีโอ Meet นะครับ แล้วก็สร้างวิดีโอคอลครับ เมื่อสร้างวิดีโอคอลเสร็จนะครับ ก็จะสังเกตว่าจะมีเมนูนักเรียนมองเห็นได้ที่เปิดขึ้นมานะครับ อันนี้หมายความว่าอย่างไรนะครับ ก็คือหมายความว่า ถ้าเมนูนี้ถูกเปิดนะครับ นักเรียนก็สามารถเห็นวิดีโอคอลนะครับวิดีโอคอลตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมกดบันทึกก่อนนะครับ สมมติอันนี้ถูกเลือกอยู่นะครับ ก็กดบันทึก นักเรียนก็จะเห็นตัววิดีโอคอลที่รูปข้างบนรูปรูปตากล้องนะครับ ก็อยู่เห็นอยู่ข้างบนนะครับ แต่ถ้าเราปิดเราก็จะไม่นักเรียนก็จะไม่เห็นตัวนั้น นะครับผม โอเคครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือกรณีถ้าเราต้องการดูรายละเอียดของห้องกดที่เครื่องหมายเฟืองนะครับเครื่องหมายเฟือง พอกดเข้าไปแล้วก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆของห้องนะครับ แล้วก็ ข้อมูลทั่วไปที่ใช้ในการเชิญนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นรหัสชั้นเรียนลิงก์นะครับ แต่ว่าแนะนำให้เป็นรหัสชั้นเรียนนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของ Google Meet นะครับ Google Meet ไว้ใช้สำหรับประชุมหรือว่าเรียนกลุ่มนะครับ โอเคครับ เรากดบันทึกไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ นี่คือขั้นตอนการสร้างห้องเรียนนะครับ เราก็จะได้เป็นห้องเรียนเปล่าๆที่ยังไม่มีเนื้อหาใดๆนะครับ ก็หวังว่าพวกเราจะสามารถสร้างห้องเรียนพื้นฐานได้ นะครับ ว่าในการสร้างห้องเรียนพื้นฐานนั้นมีขั้นตอนอย่างไรบ้างครับ ก็วันนี้ขอแค่จบแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ